สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ภาพของน้องปีใหม่ล่าสุดโตเป็นสาวทำพี่ๆยังแซวสาวน้อยสวยวันสวยคืน เป็นคู่แม่ลูกขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับคู่ของคุณแม่แอฟและลูกสาวน้องปีใหม่ ที่เราแฟนคลับจะเห็นคู่นี้ตัวติดกันตลอด เห็นคุณแม่ที่ไหนก็ต้องเห็นคุณลูกที่นั่น แถมตอนนี้น้องปีใหม่ก็โตเป็นสาว แถมยังคุยเก่งเป็นเด็กตลก โพสท่าถ่ายรูปก็เก่งอีกด้วย ล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่แอฟ ก็ได้โพสต์ภาพของน้องปีใหม่ที่แต่งตัวด้วยชุดสีขาวสะอาดตาเหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยๆ พร้อมกับติดที่คาดผมสีขาวลายลูกไม้เพิ่มความหวาน โดยลุคนี้นั้นคุณแม่แอฟเป็นคนจัดการให้ทั้งหมด เพราะแม่แอฟนั้นอยากเห็นลูกสาวเปลี่ยนมาเป็นสาวหวานบ้าง ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าน้องปีใหม่นั้นน่ารัก ทำเอาพี่ๆแฟนคลับใจละลายกันเลยทีเดียว